สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมนะคะ สวัสดี FC ทั่วโลกนะคะ ค่ะที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ วันนี้ย่าหนิงก็จะไปเป็นแม่ค้าขาย พร้าก่อน เขาเรียกว่าพร้านะคะ ภูไทยนะคะ นี่ค่ะ จะไปลาดเดินตระเวนขายพร้าก่อนนะคะ คงจะไปแถวขัวสูงกกอกนะคะ นี่นะคะ ก็ จะเอาไปหนึ่งเล่ม สองเล่ม สามเล่ม คนไทยเรียกมีดนะคะ แต่สำหรับผู้ไทยเรียกพร้านะคะ เข้ามากเบามากนะคะพร้านี้นะคะ มีดดวงนี้นะคะ ซื้อมาที่มุกดาหารเลยนะคะ ที่ร้านย่าหนิงไปถ่ายนะคะ ไปถ่ายคลิปนะคะ เขาจะเอาเหล็กที่ดีที่สุดนะคะ มาตีนะคะ เหล็กดีมากนะคะนี่ค่ะ เป็นเหล็กแหนบนะคะ ที่จะเอามาตีนะคะพร้าจะได้เข้า นะคะนี่นะคะ นี่ช่างบัตร88นะคะ ชื่อก็มีนะคะ นี่นะคะ ย่าก็จะไปขายนะคะโอ้ยเข้ามากเลยนะคะ คมมากเลยนะคะ เรียกว่าเข้าอะไรมันคมมากเลยนะคะนี่นะคะ ค่ะ ก็จะไปขายวันนี้ไปเดินขายมีดขายพร้าก่อนนะคะ คงจะไปหลายบ้านนะคะ คิดว่าจะไปแถวแถวขัวสูงนั่นแหละค่ะ ถึงบ้านป่าไม้ก็ยังไม่รู้นะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ ก็เอาไปหมดแล้วก็มานะคะ เอาไป6เล่มนะคะ ย่าจะขายเล่มละ250 บาทนะคะ แต่ถ้าส่งก็เป็น300 บาทพร้อมส่งนะคะ ถ้าท่านไหนดวงใหญ่มากนะคะ ดวงใหญ่ไม่ได้ดวงน้อยนะคะ แล้วก็คมมากด้วยนะคะ สับเนื้อสับใช้สับอะไรทำครัวนะคะที่บ้านนะคะ บานก็ไม่บานนะคะ ทั้งคมทั้งแนบเนียนนะคะ ทนด้วยนะคะนี่ค่ะ บานก็ไม่บานนะคะนี่ค่ะ โอ้โห สุดยอดเลยนะคะ ค่ะ ถ้าท่านสนใจนะคะ 0878613986 ทักไลน์มาได้นะคะ 300 บาทพร้อมส่งนะคะ นี่นะคะ โอ้โห สุดยอดอลังการนะคะย่าไปรับมาที่มุกดาหารนะคะ นี่ค่ะ ก็300 บาทพร้อมส่ง ถ้าท่านไหนที่จะสั่งซื้อนะคะ ก็ นี่ค่ะ ทักไลน์มาได้ค่ะ 0878613986 นะคะ สนใจนะคะ ก็ทักไลน์มาได้เลยนะคะ หรือว่าต้นแย่ๆก็ยังเหลืออยู่นะคะ แต่เป็นต้นใหญ่แล้วนะคะ ต้นเล็กไม่มีแล้ว เพราะเลี้ยงไว้ใหญ่แล้วนะคะ ค่ะ ถ้าจะเล็กก็คงจะเพาะใหม่นะคะ ค่ะ ถ้าท่านไหนที่จะสนใจ สั่งซื้อนะคะ ค่ะ เล่มนี้นะคะ300 บาทพร้อมส่งนะคะ ค่ะ ทนทานนะคะ ค่ะ แล้วก็คมมากเลยนะคะ ใช้ย่าจะไปเดินขายนะคะ วันนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะ เอาไป6เล่มนะคะ6ดวงนะคะ ก็จะห่อนะคะ ห่อแล้วก็ใส่ ตะกร้าไปนะคะ ก็จะห่อใส่กระดาษนะคะ ไหนเนาะหาใส่ตัวไหนเนาะ เดี๋ยวหาตะกร้าก่อนนะคะหาตะกร้าใส่นะคะ ก็จะใส่ตะกร้านี้ไปนะคะ ค่ะก็ เหมือนเดิมนะคะ รถประจำตำแหน่งนะคะ ก็คือรถเก๋งคันเก่าเจ้าจงจัก ได้ขี่ครับเช่นเดิมนะคะนี่นะคะ รถเก๋งของย่าคันเก่าเช่นเดิมนะคะ เดี๋ยวย่าเตรียมก่อนนะคะเตรียมขึ้น เอาของขึ้นรถก่อนนะคะไม่ได้ขับตั้งนานแล้วไม่รู้จะติดได้หรือเปล่า ตั้งแต่ไปอยู่จำปาดง เดี๋ยวขึ้นไปขับดูก่อนจะติดได้ไหมเนาะ จะติดได้หรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันนะคะ มาลุ้นกันว่าจะติดได้หรือเปล่า ดูก่อนนะ กุญแจ อยู่ไหนเอ่ย ดูก่อนติดได้หรือเปล่าไม่ได้ติดตั้งนาน อ๋อ ยังได้อยู่โอเค ยังได้อยู่ ยังได้อยู่นะคะอุ่นเครื่องก่อน อุ่นเครื่องก่อน จะไปขาย พร้าแล้วพร้าก็คือมีดมีดแล้วก็คือพร้านี่แหละค่ะ จะไปแล้วนะคะ โอเค นี่นะคะ ก็ รถคันเก่านี่แหละ ไม่ได้ติดแต่นาน ก็ยังติดเครื่องก็ยังอุ่นเครื่องได้อยู่ติดง่ายอยู่เนาะ นะคะ ยังติดง่ายอยู่ เสียงก็ยังนิ่มเหมือนเดิมนะคะ ฟังเสียงรถย่าสิ ก็ยังนิ่มๆอยู่ เดี๋ยวปิดไว้ก่อน โอเคอุ่นเครื่องไว้ก่อนนะคะจะไป รอให้เขามาแต่ไร่แต่สวนตอนนี้เขาก็ไปทำ ไร่ทำสวนพอค่ำๆคนก็จะอยู่บ้านโอ้ ฝุ่นจับมากเลยดูสิฝุ่นนี่ ป๊าฝุ่น โอ้ฝุ่นเดี๋ยวเช็ดฝุ่นด้วย เดี๋ยวหาผ้ามาเช็ดฝุ่นก่อน มันจะบ่เห็นทางไป ผ้าเช็ดฝุ่นก่อนนะคะโอ้โห มันจะพอเห็นทางไปได้เนาะ ขอเช็ดฝุ่นก่อนโอ้โหฝุ่นเต็มไปหมดเลย ดูสิคะท่าน ฝุ่น ฝุ่น เช็ดฝุ่นก่อน โอ้โห ดูสิฝุ่นเต็ม เราไม่ได้อยู่เนาะ ก็ไม่มีคนเช็ดฝุ่นให้เราเนาะ เดี๋ยวเช็ดฝุ่นก่อนมันจะไม่เห็นทางได้ทีเนาะ มันจะมัวเนาะ ย่ากลับมาค่ำไม่ได้นะคะเพราะว่า ตารถแตกนะคะต้องกลับมาไปเร็วมาเร็ว ต้องรีบกลับมาตารถมันจะไม่เห็นหุ่ง ถ้ามามืด ต้องรีบไปรีบกลับนะคะ เดี๋ยวก็จะเตรียมตัวไปแล้วนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะถ้าท่านไหนสนใจนะคะมีดนะคะที่เข้านะคะสุดยอดทั้งคมทั้งทนนะคะ ก็สั่งซื้อได้นะคะค่ะก็300 บาทพร้อมส่งนะคะ ค่ะคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะอย่าลืมนะคะค่ะ 0878613986 นะคะฝากเบอร์โทรไว้ด้วยค่ะขอจบคลิปค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ